สวัสดีค่ะแม่น้ำกรกฎแสนจิตนะคะ รายการเพราะรักลูกเป็นรายการที่จะมาช่วยเติมความรู้ให้กับคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองที่มีลูกอยู่ในวัย สามถึงเก้า ปีนะคะ รายการนี้จะเป็นแนวทางในการเลี้ยงดูลูกและเข้าใจลูกให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ปัญหาในวันนี้เชื่อว่าบ้านไหนที่มีลูกตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็คงจะเจอกับเรื่องราวของพี่น้องทะเลาะกัน ปัญหาชวนปวดหัวแบบนี้เนี่ยคงจะแก้ยากมากๆเลยใช่ไหมคะ วันนี้แม่น้ำมีคุณแม่ท่านหนึ่งที่จะมาเล่าปัญหานี้ให้พวกเราฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ยุ้ย วันนี้คุณแม่ยุ้ยมีปัญหาอะไรมาเล่าให้เราฟังคะ
เอ่อสวัสดีค่ะพอดีว่ามีปัญหา จะมาขอคำแนะนำเรื่องลูกอะค่ะ
อืม
พอดีว่าที่บ้านมีลูกสาวอยู่สองคนคนโตอายุหกขวบชื่อน้องจีจี้ส่วนคนเล็กอายุสี่ขวบชื่อน้องเอมมี่ เอ่อปัญหาคือว่าเวลาซื้อของเล่นมาน้องจะชอบแย่งกัน
อืม
เอ่อไม่ว่าจะซื้อมาเหมือนกันหรือว่าจะซื้อมาไม่เหมือนกันน้องก็
อืมค่ะ
คือจะไม่ค่อยแบ่งปันกัน น้องเอมมี่เวลาโดน พี่แย่งของเล่นก็จะมีอาการเหมือนกับว่า เอาแต่ใจตัวเองคือล้มลงไปอยู่กับพื้นดิ้น ชักดิ้นชักงออะไรอย่างเงี้ย เอ่อ พอแยะพอตีกันก็คือไม่มีใครจะยอมกันเลยพอจะมีคำแนะนำอะไร ให้บ้างคะ
ค่ะแล้วคุณแม่แก้ปัญหายังไงคะ
เอ่อคุณแม่ก็จะมีวิธีการลงโทษคือจับแยกกันบ้างแล้วก็ดุทั้งสองคน แล้วก็จะบอกว่าเป็นพี่น้องกันควรที่จะแบ่งกันไม่ควรที่จะแย่งของเล่นกันแบบนี้แต่น้องก็ยังไม่หยุดที่จะแย่งของเล่นกันแล้วก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมที่รุนแรง เอ่อคุณแม่ก็เลยอยากจะขอคำแนะนำพอจะมีคำแนะนำอะไรดีๆให้ได้บ้างไหมคะ
ปัญหาพี่น้องทะเลาะกันแบบนี้เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันค่ะ
ก็สำหรับทางบ้านนะคะที่มีปัญหา พี่น้องแย่งของกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเกิดกับหลายบ้านนะคะทีนี้วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้องประเมินจากสถานการณ์ก่อนนะคะว่า สถานการณ์เนี่ยมันรุนแรงไหมเช่นถ้าเป็นพี่น้องแย่งของกันธรรมดาแล้วก็กำลังโต้เถียงกันอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันยังไม่มีอาละวาดเสียงดังหรือว่าโต้เถียงกันในลักษณะที่มันรุนแรงนะคะ ก็ทีนี้คุณแม่หรือว่าทางคุณพ่อเนี่ยก็อาจจะปล่อยให้เด็กๆเนี่ยเขาจัดการปัญหาก่อนนะคะอาจจะเป็นการเพื่อที่จะเป็นการฝึกการสื่อสารของเด็กด้วยในการที่จะจัดการปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาของเขา ด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าถ้าทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยประเมินละดูแล้วว่าเหตุการณ์มันเริ่มจะรุนแรงขึ้นมันไม่ใช่แค่การโต้เถียงกันธรรมดา ตัวฝ่ายพี่เองเริ่มเสียงดังขึ้นตัวฝ่ายน้องเองก็เริ่มจะรู้สึกไม่ไหวไม่โอเคเริ่มมีอารมณ์โกรธมากขึ้นเริ่มที่จะทำร้ายข้าวของมีการฉุด ยื้อแย่งของเล่นกันนะคะ ตรงเนี้ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องเข้าไปช่วยแล้วทีนี้เข้าไปช่วยยังไงก็คือ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอย่าเพิ่งถามว่าเออใครเป็นคนผิดหรือใครเป็นคนถูกแต่ว่าให้เข้าไปดูอารมณ์ของน้องก่อนว่าเป็นยังไงไป support อารมณ์นะคะไม่ควรที่จะเข้าไปโทษหรือว่าไปตำหนิเด็กเลยว่าทำไมถึงทำแบบนี้ น้องทำไมถึงทำร้ายข้าวของหรือว่าพี่ทำไมถึงเสียงดังใส่น้อง นะคะควรจะพูดกับเขาด้วย ด้วยเหตุด้วยผลนะคะแล้วก็ทำให้อารมณ์ของเขาสงบก่อนแล้วพออารมณ์เด็กสงบแล้วเนี่ยค่อยมาพูดถึงเหตุผลอีกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะก็โดยสรุปนะคะในกรณีที่ทางบ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะมีลูกมีพี่น้องนะคะที่มีปัญหาแย่งของเล่นกัน วิธีเราอาจจะเริ่มจากวิธีป้องกันก่อนเลยก็ได้ก็คือโดยรวมเราอาจจะ ถามกับตัวเด็กเองเลยว่าจริงๆแล้วเขาอยากเล่นอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกคือเด็กแต่ละคนเนี่ยสไตล์หรือว่าความชอบอาจจะไม่เหมือนกันก็อาจจะให้เขาเลือกของเล่นเองเลยค่ะว่าเขาต้องการที่จะเล่นอะไร ทีนี้ต่อมาก็อาจจะแบ่งเวลาค่ะอาจจะพูดคุยตกลงกับเขาไว้ก่อนว่า ของเล่นชิ้นเนี้ยเออพี่จะเล่นได้กี่นาทีน้องจะเล่นได้กี่นาทีเป็นการแบ่งปันกันแล้วก็ถ้าสุดท้ายเนี่ย เกิดเหตุการณ์ยื้อแย่งหรือว่าทะเลาะกันเรื่องของเล่นแล้วนะคะ ก็ไม่ควรตำหนิที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ว่าควรจะถามเหตุผลก่อนว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นเพราะอะไร นะคะเราไม่ควรที่จะตำหนิทั้งพี่แล้วก็ทั้งน้องแต่ในบ้านก็ควรจะมีกติกาไม่ให้ ทำร้ายร่างกายกันไม่ให้ทำร้ายข้าวของหรือว่าทำร้ายตัวเอง
วันนี้แม่ซื้อของเล่นมาให้สองอย่างอ่ะเลือกเอาว่าใครจะเล่นอันไหน อ่ะจีจี้เอาเอ้ยเอาเป็ดไปและเอมมี่ล่ะ เอาตุ๊กตาตัวนี้ ใช่ไหมคะแบ่งกันเล่น แม่มี แม่แม่จะกำหนดเวลาให้เล่นประมาณสิบนาที แล้วเดี๋ยวแม่จะมารับไปทานข้าวโอเคไหมคะแบ่งกันเล่นห้ามแกล้งกันห้ามแย่งกันเข้าใจไหมคะจีจี้ เอมมี่เข้าใจไหมคะ ให้เวลาเล่นสิบนาทีนะคะเล่นแล้วเก็บให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่จะรับไปทานข้าว
น้าเอม น้าเอมไม่ได้ชื่อเอมี่
โอเคไหมคะ
น้าเอมไม่ได้ชื่อเอมี่น้าเอมชื่อน้องเอม
โอเคนะคะเดี๋ยวจะรับไปทานข้าวนะคะ ห้ามแกล้งกันนะคะแบ่งกันเล่นนะคะเข้าใจไหมคะ โอเค อ่าหลังจากที่ได้รับคำแนะนำคุณแม่ลองสังเกตพฤติกรรมของน้อง เอ่อดูว่าเหมือนเหมือนกับว่าน้องเปลี่ยนแปลงในไปในทางที่ดีแล้วก็รู้จักรักกันมากขึ้นแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันเอาใจใส่กันต่างจากเมื่อก่อนที่น้องเป็นเหมือนคนอารมณ์ร้อนเป็นเด็กที่ เอ่อไม่ยอมกันเลยเวลามีของเล่นต้องแย่งกันตลอดตอนนี้ เวลาแม่ซื้อของเล่นมาไม่ว่าจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันน้องก็เอ่อรู้จักแบ่งกันแล้วก็ เอ่อดูแลเอาใจใส่กันน้องเอ้ยพี่ก็รู้จัก แบ่งของให้น้องคือ เอ่อแกะของเล่นให้แล้วก็ต่อของเล่นให้ น้องก็รู้สึกดีคือก็ไม่แบบว่าเอาแต่ใจตัวเองอีก พี่ก็ เหมือนกับว่า รักน้อง เอาใจใส่น้องแล้วก็ คือพี่น้องสองคนนี้ก็คือพฤติกรรมเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะที่จากเมื่อก่อนเนี้ย ไม่ยอมกันเลยแต่คือตอนนี้รักกันแล้วก็เอาใจใส่กันมากขึ้นต้องขอขอบคุณคำแนะนำที่ แบ่งปันมาให้ด้วยค่ะ
ปัญหาพี่น้องทะเลาะและแย่งของเล่นกัน ไม่ใช่ว่าเด็กๆไม่รักกันนะคะ แต่ด้วยความเป็นเด็กเล็ก ธรรมชาติของเด็กเนี่ยยังเล่นด้วยกันไม่เป็น และอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่เข้าใจในความมีเหตุผล หากคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนลูกๆอย่างถูกทาง เขาก็จะเข้าใจเมื่อโตขึ้นนะคะ การไปกระตุ้นให้เขาโกรธนะคะ หรือการใช้คำพูดที่รุนแรง หรือการลงโทษไม่ก่อให้เกิดผลดีนะคะ ลองสังเกตพฤติกรรมการเล่นของเขา แล้วเอาคำแนะนำไปปรับใช้ดูนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอยู่ในวัย สามถึงเก้า ปี สามารถเข้ามาพูดคุยปรึกษาได้ที่เพจ เพราะรักลูกนะคะ เรามีคุณหมอและมีผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยให้คำแนะนำในการเลี้ยงลูกค่ะ เพราะรักลูกเราจึงห่วงใยใส่ใจลูกๆของเราค่ะ
ห้า สี่สามสองเริ่ม
แม่ไปไหนนานจังสงสัยแม่ไปซื้อของเล่นให้มั้ง แม่ไปไหนทำไมนานจัง
รุดถ้ามันไฟกระพริบแดงๆนี่คือมันถ่ายแล้วใช่ไหม